8 บุคคลที่ใช้ผลปีศาจที่แม้แต่ฮาคิเกราะนะครับก็ยังไม่สามารถต้านทานพลังนั้นไหวได้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับแน่นอนแหละครับว่าการ์ตูนเรื่องวันพีชนะครับสิ่งที่มันสำคัญนะครับเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะได้อยากจะมีนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับผลปีศาจแต่ช่วงหลังๆนะครับก็มีตัวละครหลายตัวนะครับที่โคตรแข็งแกร่งเลยและไม่จำเป็นต้องมีผลปีศาจเพียงเพราะเขานะครับมีฮาคิเกราะสุดแข็งแกร่งนะครับหรือฮาคิราชันอะไรก็ได้นะครับที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยก็สามารถต้านทานศัตรูได้แบบง่ายดายแล้วยิ่งช่วงหลังๆนะครับพวกที่เทพๆเนี่ยก็แทบไม่จำเป็นจะต้องใช้พวกผลปีศาจเลยพวกเขานะครับใช้เพียงแค่ฮาคิเกราะสุดแข็งแกร่งนะครับก็สามารถจัดการศัตรูนะครับที่บางคนก็มีผลปีศาจสุดเทพสุดแข็งแกร่งได้แบบสบายบรือเลยแต่จริงๆแล้วนะครับมันก็มี8บุคคลนะครับที่มีผลปีศาจสุดเทพกว่านั้นนะครับที่แบบว่าถึงแม้ว่าฮาคิเกราะจะแข็งแกร่งเพียงใดป้องกันพลังได้แข็งแกร่งเพียงใดนะครับแต่ว่าฮาคิของพวกเขานะครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะมาต้านทานหรือว่ามายับยั้งนะครับผลปีศาจของ8บุคคลนี้ได้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นะครับเรามารับชมกันดีกว่านะครับว่า8บุคคลนั้นจะเป็นใครกันบ้างและมีผลปีศาจมีความสามารถอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสำหรับคลิปนี้เริ่มต้นที่บุคคลที่1เลยนะครับก็คือผลปีศาจของฟูจิโทระสำหรับฟูจิโทระเป็นพลเรือเอกคนใหม่ที่พวกเรานะครับก็เพิ่งได้เห็นมานะครับในเดรสโรซาซึ่งเขามีพลังที่แข็งแกร่งมากๆเลยโดยผลปีศาจของฟูจิโทระนะครับเขาสามารถใช้แรงดึงดูดนะครับในการใส่ศัตรูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าศัตรูซึ่งแน่นอนแหละครับว่าถึงแม้จะมีฮาคิเกราะที่แข็งแกร่งเพียงใดนะครับก็ไม่สามารถที่จะป้องกันผลปีศาจของฟูจิโทระได้เพราะถึงแม้ว่าจะใช้ฮาคิเกราะในการเคลือบตัวเองไว้แต่ก็ยังไม่สามารถจะต้านทานแรงดึงดูดที่ฟูจิโทระนะครับสามารถทำให้บุคคลนั้นๆร่างกายหนักอึ้งนะฮะจนต้องไปนอนกองกับพื้นนะครับด้วยแรงของผลปีศาจของฟูจิโทระมาที่บุคคลที่2นะครับก็คือผลปีศาจของซีซ่านักวิทยาศาสตร์แสนชั่วร้ายนะครับมนุษย์แก๊สซึ่งใช้พลังผลจากแก๊สนะครับกระสือผลปีศาจสายโรเกียที่สามารถเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นแก๊สพิษและสามารถควบคุมบรรยากาศรอบตัวได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าพอมันเป็นแก๊สแล้วนะครับต่อให้มีฮาคิสุดแข็งแกร่งยังไงก็ไม่สามารถต้านทานได้นะครับมันเป็นอากาศที่เราหายใจไปนี่ใครนะครับจะสามารถต้านทานนะครับกับแก๊สที่มันโหดร้ายของเจ้าซีซ่าได้มาต่อที่บุคคลที่3อดีต7เทพโจรสลัดโบอาแฮนค็อกนอกจากความสวยงามนะครับแล้วก็ความชื่นชอบของลูฟี่แล้วผลปีศาจของเธอเป็นอะไรที่มันไม่ธรรมดามากๆเลยด้วยความที่ว่าเธอสวยงามหน้าอกตุ้มๆนะครับเรียกได้ว่าสวยที่สุดแล้วนะครับเท่าที่วันพีซนะครับเคยปรากฏมาจึงทำให้นะครับเมื่อใครเห็นเธอแล้วก็จะแข็งเป็นหินนะครับไอ้แข็งเป็นหินนี่คือหินทั้งร่างกายนะไม่ใช่ตรงนั้นนะครับที่เป็นหินแต่ถ้าในมารินฟอร์ดนะครับถ้าแบบว่าพลเรือโทคนไหนนะครับมีจิตใจแข็งๆหน่อยมีความแข็งแกร่งหน่อยนะครับบางทีพลเรือโทผู้นั้นนะครับก็จะไม่กลายเป็นหินนะครับแต่เธอก็ยังมีความขี้โกงอยู่หากบุคคลใดถูกเธอเตะไปก็จะกลายเป็นหินแทนเรียกได้ว่ามีความ perfect ทั้งหน้าตานะครับแล้วก็พลังของผลปีศาจอย่างมากเอาง่ายๆถ้าศัตรูไม่ได้หลงเสน่ห์ในตัวเธอและไม่ได้กลายเป็นหินนะครับเธอก็แก้เกมโดยการที่เตะศัตรูเอานะครับและศัตรูก็จะกลายเป็นหินแทน เรียกได้ว่าผลปีศาจนี้นะครับเป็นผลปีศาจที่มันน่ากลัวมากๆเลยนะครับถ้าผู้ใช้เนี่ยแข็งแกร่งระดับ7เทพโจรสลัดแล้วนะครับก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรที่เธอจะแข็งแกร่งขนาดนี้แน่นอนแหละว่าฮาคินะครับไม่สามารถป้องกันได้แน่นอนนะครับสำหรับผลปีศาจที่สุดแสนจะแข็งแกร่งของโบอาแฮนค็อกมาต่อที่บุคคลที่ 4 ผลปีศาจของบิ๊กมัมแม่ใหญ่ของเราเองต่อให้มีฮาคิสุดแข็งแกร่งเพียงใดนะครับมันก็ไม่สามารถจะต้านทานผลปีศาจของบิ๊กมัมได้เพราะว่ามันเป็นคนละสายกันเลยนะครับจะมาป้องกันยังไงล่ะสำหรับผลปีศาจนี้ของบิ๊กมัมด้วยผลปีศาจของบิ๊กมัมนะครับเรียกได้ว่ามีความขี้โกงขั้นสูงเลยก็คือแบบหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะดึงนะครับวิญญาณของศัตรูมานะครับเพื่อนำไปใส่สิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเครื่องบินหรือว่าเรือดำน้ำนะครับสามารถใส่ได้หมดเลยเพื่อจะทำให้สิ่งของเหล่านั้นสามารถมีชีวิตขึ้นมาได้นะครับก็น่าจะถูกใจลุงบางคนนะซึ่งแน่นอนแหละว่าฮาคินะครับไม่สามารถป้องกันผลปีศาจของบิ๊กมัมได้นะครับมันเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเลยหากบุคคลคนนั้นนะครับกลัวบิ๊กมัมขึ้นมาแล้วก็จะถูกบิ๊กมัมนะครับดึงอายุขัยไปได้ด้วยอีกเรียกได้ว่าเป็นผลปีศาจนะครับต่อให้มีใครนะครับมีฮาคิที่แข็งแกร่งเพียงใดแต่ถ้าจิตใจนะครับไม่แข็งแกร่งเพียงพอก็ไม่สามารถนะครับป้องกันนะครับกับสิ่งที่บิ๊กมัมต้องการในตัวคุณได้มาต่อที่บุคคลที่5นะครับผลปีศาจของซูก้านะครับเธอเป็นหนึ่งในสมาชิกนะครับของครอบครัวดองกิโฮเต้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าด้วยลุคสดใสน่ารักแบบนี้ไม่น่าจะมีพิษมีภัยต่อใครนะครับด้วยความสดใสน่ารักแบบนี้นะครับแน่นอนแหละว่ามันก็เป็นการซ่อนนะครับสิ่งที่มันเลวร้ายอยู่ในตัวเธอคือจริงๆแล้วซูก้านะครับเธอเนี่ยอายุมากแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เธอเนี่ยยังดูเป็นเด็กแบบนี้เป็นเพราะว่าผลปีศาจนะครับผลข้างเคียงของผลปีศาจของเธอที่เธอใช้อยู่จึงทำให้เธอจึงดูเป็นเด็กแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันซ่อนอะไรต่างๆไว้มากมายเลยสำหรับซูก้าด้วยผลปีศาจของซูก้านะครับสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีชีวิตนะครับเป็นคนนี่แหละก็คือสามารถกลายนะครับไปเป็นสิ่งของได้ซึ่งความน่ากลัวก็คือตอนที่เป็นสิ่งของแล้วนะครับจะทำให้บุคคลคนอื่นนะครับที่รู้จักบุคคลคนนั้นจะลืมบุคคลคนนั้นไปเลยนะครับในช่วงพริบตาเดียวแต่ว่ามันก็มีทางแก้อยู่นะครับหากของเล่นนั้นๆนะครับจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับซูก้านะครับก็จะต้องหมดสติไปนะครับแน่นอนแหละว่าพอได้เจอกับก็อตอูซบเมื่อไหร่นะครับก็จะหมดสติไปนะครับจึงทำให้ของเล่นพวกนั้นนะครับสามารถกลับมาเป็นดังเดิมได้จึงทำให้ผลปีศาจของซูก้านะครับก็ดูจะเป็นอะไรที่มันน่ากลัวมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่เด็กคนนึงอ่ะแล้วแบบว่ามาแตะตัวคุณแล้วคุณก็จะกลายเป็นแบบว่าหุ่นยนต์หรือกลายเป็นของเล่นไปแล้วและอย่างนี้นะครับใครนะครับจะต้านทานกับผลปีศาจนี้ได้แหละครับต่อให้มีฮาคิแข็งแกร่งเพียงใดก็มิอาจต้านทานนะครับกับผลปีศาจสุดแข็งแกร่งของซูก้าได้เลย มาต่อที่บุคคลที่ 6 จิวเวลรี่บอนนี่สำหรับผลปีศาจสุดแปลกนะครับสำหรับยอดนักกินอย่างเธอด้วยผลปีศาจของเธอนะครับสามารถเพิ่มอายุนะครับหรือว่าลดทอนอายุนะครับของบุคคลนั้นๆได้เลยนะครับจึงทำให้ก็สามารถกลายเป็นเด็กมากๆก็ได้หรือคนแก่มากๆก็ได้ ซึ่งความแปลกประหลาดของผลปีศาจนี้อีกอย่างนะครับก็คือเขาสามารถใช้ได้กับตัวเองก็ได้ หรือจะใช้กับบุคคลอื่นก็ได้นะครับจึงทำให้ต่อให้มีฮาคิแข็งแกร่งเพียงใดนะครับก็คงไม่อาจจะต้านทานนะครับสำหรับผลปีศาจที่มันน่ากลัวแบบนี้ได้นะครับคิดดูแล้วกันว่าหากบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งมากๆเลย แต่โดนผลปีศาจนี้ไปนะครับกลายเป็นตาแก่งามงึก หรือกลายเป็นเด็กนะครับอายุเพียงแค่ 2 ขวบนะครับความแข็งแกร่งมันก็ไม่มีแล้ว และจะไปต่อกรนะครับกับเธอได้ยังไงนะครับจึงทำให้ผลปีศาจของเธอต่อให้มีฮาคิที่แบบว่าโคตรจะแข็งแกร่งในการป้องกันเพียงใด ก็ยังไม่อาจต้านทานนะครับกับความสามารถของผลปีศาจของเธอได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในปัจจุบันนะครับเธอก็หายตัวไปเลยนะครับด้วยผลปีศาจของเธอแบบนี้รัฐบาลโลกก็ต้องการตัวเธอเป็นอย่างมาก แต่ปัจจุบันนะครับเธอก็สามารถหนีมาได้นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าหนีมาได้อย่างไร เราก็ต้องรอติดตามชมแหละครับว่าเหตุการณ์ของเธอหรือว่าเรื่องราวของเธอนะครับจะเป็นยังไงต่อไปในเรื่องวันพีซแต่ว่าผลปีศาจเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวจริงๆนะ มาต่อที่บุคคลที่ 7 นะครับทีทหนวดดำนะครับชายผู้ยังไม่ได้นอน หลังจากที่มีการเปิดเผยเลยครับว่าร่างกายของเขาเนี่ยผิดประหลาดไปจากชาวบ้านชาวช่องเขา เพราะเขานะครับเป็นบุคคลที่ยังไม่ได้นอน ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นความน่ากลัวของหนวดดำนะครับแต่ว่าผลปีศาจของหนวดดำเนี่ยมันก็น่ากลัวด้วยเช่นกันสำหรับผลปีศาจของหนวดดำนะครับก็คือผลแห่งความมืดนะครับที่สามารถดูดกลืนทุกสรรพสิ่งได้นะครับแม้กระทั่งผลปีศาจของศัตรู ก็ยังสามารถดูดกลืนได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนแหละว่าถึงแม้จะมีฮาคิสุดแข็งแกร่งเพียงใดนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะต่อต้านนะครับกับผลปีศาจของหนวดดำได้ และความขี้โกงของพี่แกนะครับในการเป็นบิ๊กบอสอีกที่ตอนนี้นะครับมีผลปีศาจของหนวดขาวอยู่ในตัวของตัวเองอีกนะครับจึงทำให้เขานะครับก็มีผลสั่นสะเทือนของหนวดขาวด้วย จึงทำให้เมื่อมี 2 ผลปีศาจแล้วนะครับความแข็งแกร่งของเจ้าหนวดดำเนี่ยเป็นอะไรที่มันน่ากลัวมากๆเลย ต่อให้บุคคลนั้นนะครับมีฮาคิเกราะสุดแข็งแกร่งเพียงใดนะครับก็ไม่สามารถต้านทานนะครับผลความมืดของหนวดดำได้เลยแม้แต่น้อยนิด แต่ว่าในความมีข้อดีนะครับก็มีข้อเสียด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าหากศัตรูมีความเจ็บปวดนะครับหนวดดำนะครับก็จะต้องรับความเจ็บปวดนั้นมาด้วยนะครับแต่ว่ามันมีข้อดีไงข้อดีก็คือสามารถดูดกลืนศัตรูเข้ามาได้นะครับมันก็เป็นข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันไป แต่ว่านะครับต่อให้มีฮาคิเกราะแข็งแกร่งยังไงนี่ผมพูดไปนะครับมันก็ไม่สามารถต้านทานผลปีศาจของหนวดดำได้เลยแม้แต่น้อยนิด มาที่บุคคลที่ 8 บุคคลสุดท้ายนะครับก็คือผลปีศาจของเพโรนาโดยผลปีศาจของเธอจะทำให้ศัตรูนะครับมีความท้อใจหมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนแรงในการต่อสู้เอาง่ายๆนะคือเป็นการตัดกำลังใจของศัตรู นักรบนะครับถ้าจะแข็งแกร่งได้นะครับจะต้องมีกำลังใจในการสู้ขั้นสูงเลย แต่เมื่อหมดทั้งแรงใจแรงกายแล้วนะครับเขาจะไปต่อสู้กับใครได้ถูกไหมล่ะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าต่อให้มีฮาคิแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับก็ไม่สามารถต้านทานได้นะครับเอาง่ายๆนะพอโดนพลังนี้ไปปั๊บนะครับก็ไม่มีเรี่ยวแรงในการจะลุกมาสู้นะครับกับเพโรนาแล้ว จึงทำให้นะครับเพโรนานะครับก็มีผลปีศาจที่มันโคตรจะน่ากลัว แล้วก็ผมว่ามันก็ขี้โกงระดับต้นๆเลยนะ คิดดูแล้วกันว่าหากมีแบบว่าลูกน้องเป็นกองทัพนะครับแล้วเจอผลปีศาจของเพโรนาในการจัดการไปทั้งทีนะครับเรียกได้ว่า ผู้ที่เป็นหัวหน้ากองทัพนะครับหัวหน้าโจรสลัดเนี่ยก็น่าจะปวดหัวน่าดูเลยล่ะสำหรับผลปีศาจนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ8บุคคลนะครับที่สามารถใช้ผลปีศาจได้แบบสุดแข็งแกร่งเลยแม้แต่ฮาคิเกราะนะครับก็ไม่สามารถโจมตีได้หรือว่าป้องกันนะครับพลังของพวกเขาเหล่านี้ได้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็มีแต่ผู้หญิงนะครับก็เป็นอันว่านะครับแต่ละผลปีศาจเนี่ยมันก็มีความน่ากลัวมีการพลิกแพลงที่ใช้แตกต่างกันไปอย่างผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าลูฟี่มันแข็งแกร่งมีการพลิกแพลงในการใช้จึงทำให้นะครับผลปีศาจของลูฟี่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ดูน่ากลัวขึ้นมาเยอะเลยก็เพื่อนๆนะครับชอบผลปีศาจไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ